สวัสดีจ้า มาแล้วจ้าคนโคราชพานัว วันนี้นั่งกินอยู่ในครัวจ้ะ ปกติจะกินตรง <coughs> ห้องรับแขกกระโตะ โอ้ย วันนี้ทำก้อยเนื้อ <laughs> พอดีเมื่อวานสามี เขามารับตอนเลิกงาน4 โมงจ้ะ เองก็ทำงานบ้านเมื่อวานเนี่ยที่บอก แล้วก็ลืมเอาหมูเอาเนื้อเอาไก่ออกจากช่องฟิตทำกับข้าวให้สามีกิน ก็เลยไปแวะซื้อเนื้อ ก็เลยแบ่งไว้ทำก้อยอยากกินก้อยก็ข้าวเหนียวนะจ้ะเนี่ยหนึ่งข้าวเหนียวดา มาใครจะมากินข้าว มากินข้าวโอ้จิบายเลยเด้อเลยเที่ยงครึ่ง นั่งสมาธินานวันนี้พักก็เท่าที่เห็นเด้อจ้ะ มะเขือม่วงไปได้มะเขือม่วงมา3 ลูก ไปได้อันเนี้ยเมื่อวานซื้อเป็นแพ็ค มา เดี๋ยวนี่พริกอยู่ตรงนี้ มือ ขอโทษด้วยจ้ะมันอาจจะไม่สวยงามเมื่อวานหั่นมือเจ้าของ จากหนึ่งยังไงปกติไม่เคยใช้มีดนี่มา3 ปีละ หันไปก็เห็นปั๊บหยิบมันหั่นไปเขาก็ไป เขาจะมีแบบ อย่างเงี้ยแล้วมันไปรุดยังไงไม่รู้2 นิ้วเลย <laughs> โชคดีฉันน่าจะเป็นคน หนึ่งไม่ถูกหวยก่อน หลังวันเกิดก่อนวันเกิดก็ต้องเจ็บตัว แสดงว่าจะถูกหวยใหญ่ <laughs> มาอันนี้ไปยิบพักก็คิดแบบ พักไอ้เนี่ยสะระแหน่เป็นพักบ้านเขา กินเหมือน อะไรอ่ะ กะเพราใหญ่เองอ่ะ ใบหูสึกคล้ายๆเลยแหละ แซ่บมาก ได้เลยมาชิ้นนึง ใช่ เอากันครับ ไปหลีหอมมา หลังบ้านแล้วก็ ผักชี จีนผักชีลาวอย่างละนิด แล้วก็เนี่ยจ้ะ ผักกาดหิน เอามาทีละนิดกินทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ บ่ายก็ไปเมืองอ่ะ ตอนนี้เลิกงานก็ไปอ่ะก็เลย ไม่อยากเก็บหลาย มาเด้อหาข้าวมากินกับฉัน อร่อยแล้วกัน ใบมะกรูด ก้อย ถ้าเป็นก้อยชิ้น ฉันลืมดี ไปครั้งที่แล้วท่องไว้เลยว่าจะเอา ดีมากกลับบอกเออ หนูซื้อให้ ใกล้วันกลับจักอะไร ยุงเป็นยุงตีกัน ลืมจ่อย กินไม่รู้จักเบื่อ บ้านเองน่าจะมี ฉันเห็นยูทูบเบอร์ใครชื่ออะไรเนาะ ฉันก็ลืมชื่อ ฉันติดตามแกอยู่ คนเหนืออะ เห็นก็กินอยู่ ผักพวกเนี้ย ปลูกทางเหนือ มือ ทางขวาไม่ถนัด จะยังไง หอมหอม ผัดไก่ กะเพรา เมื่อคืนเนี่ย ให้สามี อากาศดีไหมเนี่ย ฝนไม่ตก เมื่อวานตก อันนี้มันแก่ เชิงแก่นิดหนึ่ง เสียดาย ห่อ เจ็บนิ้วมัน แผลไม่ใหญ่อะ แผลน้อยๆ แต่เจ็บมาก โอเคกินฉัน <coughs> ทนทน ผักชีลาวอะ ต้น สี่ห้าต้น กลับมาจากไทยด้วยจ้ะจะลงคลิปไปได้ดูไหม ทิ้งไปเดือนหนึ่ง หอมมาก มีแรง น้ำยาป่า วันนี้มีเรียนค่ำนะ สองมือเลย อร่อยมากเลย <coughs> ไม่จะกิน รอ ผสม ตัวน้อยอ่ะ คล้ายๆปลาขาวอาจารย์ชอบชอบ กลับไปบ้าน หลานชาย นำขึ้นมา ไปหาปลาได้มันก็มาทำผสมไว้ให้ ดูว่าพี่ชอบ สุดยอดมาก พอดี หนึ่งข้าวเหนียวกินแบบเนี้ย น้องเขาส่งมาบอกว่า ของมาถึงอาทิตย์หน้า ชอบมาก กินแค่กระเทียมกับพริก อาจจะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะฉันจะบอกแกเลยแซ่บมาก หาแต่เมนูกินนะจ๊ะไม่อ้วนหรอกฉัน ฉันออกกำลังกาย อีกรอบนึงก็ลองอีก คล้ายๆถ้าเป็นใบกะเพราก็ไม่ใช่มันจะกินอีกอย่างนึงนั่นคล้ายๆแต่ ใบหูเสือก็ไม่ใช่ เขาเขียนว่าบาซิลีก็คือ ผักชีอ่ะผักชีของบ้านเขาอ่ะ ไม่ตายแล้วก็ กินดิบได้ป่ะไม่รู้ กันชื่อว่าพักฉันกินไม่หมด มันเลยทำเผ็ด อยากจะไม่ทำเผ็ดมาก จะกินแค่พริกเลย ใส่ไป2 ช้อนชา ตึ๊บเลย ใส่น้ำปลาร้าได้เนี่ย คือ มันทำใส่ ปลา คั่นเกลือก่อน คั่นเกลือจน น้ำเนื้อมันออกอ่ะ เดี๋ยวใส่ไปก่อน แล้วก็ จะพยายามทำคลิปให้มันสั้นลง ใส่ทั้งต้นเลย ขึ้นจำเป็นเต็มเลย จริงๆจะโรยไว้ก่อนกลับไทย มันเก็บกินแล้ว ไม่ใช่ลงคลิป ทีนี้ไอ้เม็ดที่มันเหลือจ้ะ ข้างล่าง พอฉันกลับไทยอ่ะ ฝนมันตก กลับมามันก็ขึ้นได้กินไป รอบนึงละ <coughs> แต่ว่าเมื่อก่อนที่เก็บ มาใส่ตู้ไว้เลยแต่ ไม่อยู่หลังบ้าน เก็บทีละสามสี่ต้นกินดีกว่าเสียดายของ คือเก่าจ้ะใส่ไอ้นะ กากกาแฟสด งามเร็วมาก อะไรที่เป็นลูกอะ ดูหอมฉันอะ ครั้งแรกที่ฉันมา หอมฉันงามมาก ยาว ยาวแบบเท่าแขนอะ ลมมันเป่าอะ ตัดมาเดี๋ยวกำ ตัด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 เอามากำ นี่กำลังขึ้นมา เรื่อยๆ กระเจี๊ยบ จะไม่อยากจกข้าวเหนียว มันอิ่มเร็ว แล้วก็หิวอีก ก่อนไปเรียน เก็บไว้กินข้ามดาวเพราะว่า ไม่เอาของจากตู้แล้วจ้ะพรุ่งนี้เที่ยงกันไปแล้ว เที่ยงเที่ยงบ๊ายบาย นางไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนเซอร์ไพรส์ มันเกิดเมีย เดี๋ยวลง YouTube ให้ดูจ้ะ จริงเกิดวันที่13วันอาทิตย์ ที่ถึงไง แต่พาขึ้นไปก่อน ว่า มีออเดอร์ อิ่มไหมจ๊ะอิ่มจริงๆ คำนึงพอ มันจะอิ่มเร็วเจ็บมือดาจ้ะ ยังไม่ได้เก็บของเลย หิวข้าว ไปแล้วเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ถ้ามันไม่สุภาพ ถ้ามันกินด่าคุยด่าแล้วก็บางทีมีของตกมีของหล่นมันเหมือนไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ก็ให้อภัยกันเนาะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะคิดสิ่งใดสมปรารถนาคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองจ้ะ บ๊ายบาย